สินค้าจะส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ประกันหนึ่งปีนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาชมปริมาณน้ำที่ได้กันเลยครับ ไปชมครับ โอ้โห เป็นไงครับ เปิดทีครับ ปริมาณน้ำที่ได้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันเยอะนะครับ แล้วก็แรงนะครับ สวัสดีครับ ร้านแฉ่งการเกษตรนะครับ วันนี้ผมมีไดสูบน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นไดขนาดสองแรงนะครับ ท่อสูบนะครับเข้านะครับ ขนาด สอง นิ้ว สูบออก สอง นิ้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นไดไฟฟ้าที่ใช้ขดลวดทองแดงแบบแท้นะครับ ตัวนี้เป็นเกรดสินค้าญี่ปุ่นกันเลยนะครับ ส่วนสเปคนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสเปคสูบนะครับ ลึกนะครับได้ แปด เมตรนะครับ และส่งสูงได้ สิบสอง เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับค่อนข้างส่งได้สูงนะครับ แล้วก็ได้ปริมาณน้ำที่เยอะเป็นพิเศษนะครับ เจ้ารุ่นนี้นะครับ เพราะว่ารูปลักษณ์ของเขานะครับ เป็นแบบหอยโข่งนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูสเปคกันใกล้ๆครับ ตัวนี้นะครับแบบที่ผมบอกไปนะครับ เป็นปั๊มสูบน้ำนะครับสองแรงนะครับ ขนาด สอง นิ้วคูณสอง นิ้วนะครับ แล้วก็สูบน้ำได้ปริมาณ หกร้อย ลิตรนะครับ ต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ส่งสูงได้ สิบสอง เมตรแล้วครับ แล้วดูดลึกได้ แปด เมตรนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบนะครับ ใช้ไฟก็ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับสำหรับท่านที่สงสัยนะครับว่าเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ได้ไหมนะครับ ตัวนี้นะครับกินไฟอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้กับเครื่องปั่นไฟนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ว่าท่านจะไปสูบน้ำนะครับ หัวสปริงเกอร์ หรือว่าสูบน้ำขึ้นที่สูงนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับการใช้งานมากๆนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลานะครับในการใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปรีวิวการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับว่าน้ำปริมาณน้ำนะครับได้เยอะขนาดไหนครับไปชมกันเลยครับสำหรับเจ้าราคาตัวนี้นะครับ เครื่องสูบน้ำนะครับ สองนิ้ว สองแรงนะครับ ตัวนี้นะครับจากราคาปกติ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ วันนี้นะครับเอาไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สินค้าจะส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ประกันหนึ่งปีนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาชมปริมาณน้ำที่ได้กันเลยครับ ไปชมครับ โอ้โห เป็นไงครับ เปิดทีครับ ปริมาณน้ำที่ได้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันเยอะนะครับ แล้วก็แรงนะครับ นี่นะฮะ สำหรับท่านนี้ครับที่จะไปใช้นะครับกับหัวสปริงเกอร์นะครับ อันนี้ก็ได้ประมาณ ห้าสิบ หัวได้นะฮะ แล้วก็สูบน้ำนะครับ เข้าไร่เข้านาเข้าสวนนะครับ หรือว่าใช้งานในบ้านครัวเรือนนะครับ ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สินค้าจะส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ประกันสินค้าให้หนึ่งปีนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สั่งซื้อพิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรไว้ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ร้านแฉ่งการเกษตรของเราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้โห น้ำโคตรแรงครับ ดูครับ เข้ามาชมใกล้ๆแล้วฮะ น้ำแรงจริงนะฮะ